ในโลกที่ความเสมอภาคและเสรีภาพยังไม่แพร่หลาย แฮร์เรียต ทับแมนได้กลายเป็นไอคอนของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเธอที่ไม่เพียงแค่หนีจากการเป็นทาส แต่ยังช่วยให้ผู้อื่นได้รับอิสระอีกหลายร้อยคน แฮร์เรียต ทับแมน เกิดในครอบครัวทาส และตัดสินใจว่าชีวิตของเธอไม่ควรจบลงด้วยการเป็นทาส ด้วยความกล้าหาญ เธอหนีออกจากการเป็นทาสและกลายเป็นผู้นำใน Underground Railroad หรือเส้นทางรถไฟใต้ดิน ในฐานะหนึ่งในผู้นำ Underground Railroad ทับแมนได้ช่วยเหลือทาสหลายคนหนีไปยังเหนือสู่อิสระ โดยใช้เส้นทางลับและบ้านที่ปลอดภัย เธอไม่เคยสูญเสียผู้โดยสารคนใดในการเดินทางของเธอ แฮร์เรียต ทับแมนไม่เพียงแต่สู้เพื่ออิสระของตัวเอง แต่เธอยังต่อสู้เพื่อเสรีภาพของผู้คนอีกมากมาย ความกล้าหาญและการอุทิศตนของเธอ เป็นแรงบันดาลใจให้กับการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองในอนาคต เรื่องราวของแฮร์เรียต ทับแมน สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการยืนหยัดเพื่อเสรีภาพ และการมีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม มาร่วมกันยกย่องเธอและเรียนรู้จากความกล้าของเธอที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ ขอให้เรื่องราวของแฮร์เรียต ทับแมน เป็นแรงบันดาลใจให้คุณต่อสู้เพื่อความถูกต้องและเสรีภาพในชีวิตคุณ จงจำไว้ว่า การต่อสู้เพื่อความเสมอภาคและเสรีภาพนั้นไม่มีวันสิ้นสุด